ษายังสูงนะครับพี่น้อง สามร้อยผ่านไปครับ
อีกร้อยโอ้ยสองร้อยห้าสี่ร้อยห้าสิบ
เลขสี่ร้อยนี่บายมากเลยครับ
เบาดีเบาดี
สุดยอดนะครับสุดยอดน้ำหนักหางเลยครับ เบาดีเบาดี อยู่บนฐานคือทีมงานทองภักดีนะครับ มุมกล้องอาจจะบ่ได้นะพี่น้อง เห็นแต่ปลายฐานครับ
ยืนก่อนบ่อายบ่ไร ขึ้นก่อน
ไปไป การเดินทางสุดยอดนะครับ
โอ้สุดยอด สุดยอดของลำตัวเนียนแห้งมือนี่เนียนแห้ง
เนียนมาก
ปล่อยเพิ่นครับปล่อยเพิ่นให้เพิ่นง่ายๆครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตอนว่างหาง จุ่มข้อกัน ห่างน้ำเสียลายเนียนแห้งครับ
เดี๋ยวครับ
หมู่บ้านหมู่บ้านคือว่าเป็นซี่เหรอบ้าน โอ้ไฟบินสูงแห้งเว้ย โคตรน้อยนี่
ก็เหยียดออกไป เหยียดออกลูกเหยียดออก
เห็นแล้วบอกเห็นหรือเปล่า
เบียดแล้วครับติดเรียบร้อย
เบิ่งน้ำแม่เบิ่งน้ำแม่
นี่เราก็ติดบ้าง
เดี๋ยว
ติดตามบาวันก็ยังสี่ละ
สิได้ติดตามกันแล้วล่ะ
เอาระบบข้อว่างหางเรียบร้อยครับ
วางหางแล้ว
สวยงามมาก
โอ้ยนอนมาเลยบัดนี้ นี่อย่าจือ
เต็มเลยได้บางนี้เด้อคอยกดไล่เจ้า เต็มที่เลย กดหัวใจพร้อม
ครับ
พุ่มข่อยไหลอยู่เด้ข่อยพุ่มให้ สมบูรณ์ไป
สมบูรณ์
เขาเหยียดใหญ่
บ่ขวามันร้อยวิอยู่แล้ว
โอ้คือทักตั้ง
แปดสิบเก้าสิบแล้ว
มึงนี้ก็แตกได้
นี่ครับ
เจ้าจังไปตัดเสียงออกเลยได้เด้อ
เอาเลยครับบรรยายเลย
ฉายาคอร้อยวิร้อยผ่านไป
บางนี่บางแต่ปีหกสอง
นอนได้เลย หางดี
บางแต่ปีหกสองได้นะบางนี่เด้อ เออตั้งแต่ปีหกสองบางนี่ เอาอีหลีครับ
สุดยอด เห็นฮอด
พอร้องบินดีป่ะนี่
เบาเป็นเบา
ตั้งแต่ปีหกสองครับบังนี่
โอ้ยบนลงเนาะ
เห็นบ่
เบาครับ
ถ้าจะลงมาแรงเนี่ยก็ติดตามเจ้าเลยกดไลค์เลย พวกอยู่ด้วยกันนี่
โอ้ยวันหวกเราหงบัด วันหวกเรา
โอ้น้ำหนักน้ำหนักในการว่าหางดีนะครับ
ย้อนจานปากไอ้คนเนี้ย
โอ้ยมันก็เบามันนั่นแหละ
แน่
ตั้งห่างหรือไม่เบาดีเลยสมบูรณ์
เบาสมบูรณ์
มีอาการว่ามีอาการ
บ่มีบ่มี
บ่มีเห็นบ่
สมบูรณ์
เดี๋ยวรถยันยังอากาศดีๆนั่น
ไปนะไม่สนามเนี่ย
ร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบพันไปแล้วครับ ต้องเลือกเลยเนาะ
จะได้เบาเบา
เบาครับเบาเบาอาการแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดน้ำหนักหางนะครับ
เออเมฟได้โก
ได้แล้ว
แค่สามปีที่แล้วเนาะ
กดกดไลค์ให้เราเด้อครับเด้อบ่าววันเด้อฟันหลอเอกลักษณ์เล่าแม่นว่า
ยอดเลย
เอาก็เล่าลงได้น่ะนี่
ได้แล้วสองร้อยเราสิเบาดีเบาดีนั่นนี่
เป็นตะกด
ยังติดมาตลอด
เป็นตะกดให้หรอครับเบิ่งที่ละช่วงไฟสิลง
ตอนนี้ไอ้จักหน่อยจะเข้าสองร้อยแล้วครับ
โอ้คือเบาคือนิ่ง
ตอนนี้สองร้อยแล้วไอ้ผ่านไปหมุนเบาๆอ่ะ
โอ้ไฟนิ่งแห้งครับเบาดีแห้ง
มึงไปสองมึงไปปีหกสอง
เบายังว่านิ่ง
อ่ะเราไม่ได้สนใจเราสนใจตัวนี้อย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่กินนี่
เขาบ่สนใจ
ยังเส้นอย่างเส้นอะไรก็ยังใส่ไม่หมดเลยตอนนี้
บ่สนใจกรรมการแล้วครับบ่สนใจกล้อง
ตอนนี้
นี่เห็น
เบา
อย่าไปเตะขากล้องมันได้เด้ออย่าไปเตะขากล้องมันเด้อ
เรื่องเบามันเบา
แต่ว่าตอนนี้คน
โมเมนต์ที่มีเลขสี่ร้อยเห็นบ่ครับบ้างนี่
อันนี้สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแล้วครับ
สองร้อยสี่สิบผ่านไปแล้วครับ
สี่ร้อย
ร้อยประมาณสี่ร้อยยี่
สิบก้อนมาดีนี่
ไฟบางนี่รุ่นเลขสี่ร้อยเลยนะพี่น้องถ้าองศานี่นะครับ
เห็นชัดเจนเลยบอกว่า
ชัด
หวังลางงเลย
ว้า
เอ้ยบ่อยากลงเลยครับ
ได้เบาจังครับ
เห็นว่าตัวนั้นคือ
ที่ว่าตัวก็เบาดีเบาดี
เบาดีต้องขึ้นดีดีแล้วเนาะไม่ได้ยินออกไปหันว่าเราขนาดเบาดี
เอาเลยครับเอาเลยครับได้เลย
เบาดีเบาดี
อ่า
เบาเบาจากเบาจากดำทั้ง
เสมอลงงาม
ลงงามแห้งครับ
วนงามๆเลยอุ้ย
แค่มานี่แค่เคยเป็นแชมป์
สองร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่ล่ะ
สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
สองร้อยเก้าสิบผ่านไปแล้วครับ องศายังสูงนะครับพี่น้อง สามร้อยผ่านไปครับ
อีกร้อยโอ้ยสองร้อยห้าสามสี่ร้อยห้าสิบ
เลขสี่ร้อยนี่บายมากเลยครับ
เบาดีเบาดี
สุดยอดนะครับสุดยอดน้ำหนักหางเลยครับ
เบาดีเบาดี
เบาตลอด
สี่ร้อยสามสิบ
สามสิบผ่านไป
ไม่ก็ห้องสี่ร้อยสามสิบ
หาแปดมุมลึด
ใช่ล่ะใช่เลยเฮ้ย
รุดบ่
ไฟมันก็เสียบรถไปฮะ
อยู่ใต้ขวนครับใต้ขวนน้ำดำใต้ขวนน้ำดำมันขวนเป็นทักไปทักมาอยู่นี่
มันหันกองไว้บนอีก
ไปหายี่สิบวิ
เห็นขวนเนาะ
มันเข่าอย่างก็เสียเว็บมั้งหัน
ยี่สิบ
นั่นแหละในกลุ่มควนนั่นแหละ
ตำคุณพ่อน้ำมาหลายเติบบ่เด้
หกสิบ
ตำลงมาหลายเติบแล้วนั่นนั่นนั่น
เพราะมันสิได้
เห็นยังไง
เอาลงมาสิบอกเอาลงมาก่อน
เออ
ยี่สิบไปหาสามสิบ
ไฟควันมันบัดเอาขึ้นไปไหม
หกสิบห้าก็ผ่านแล้ว
ไล่ขึ้นไปเออ
เจ็ดสิบผ่านไป
ใช่ครับโอ้น่ะ
เบิ้งรถสี่ร้อยสามสิบออกมาค่อยสิเอาเงินไปหาเอาเงินพอแล้วปากแล้วปากแล้ว
มานี่เบิ่งให้ให้
เก้าสิบผ่านไป
เท่าไหร่นะครับ
ไปสามร้อย
เก้าสิบแล้ว
เห็นคือบ้างเลยเห็นหมดบ่
หางโกง
สี่ร้อยผ่านไป
หางโกงรับล่มเนาะ
แน่นอนเนาะ ตายใหม่ โอ้ทุนในหมดเนาะกล่อง
โอ้เก่งเก่งเก่งครับ แก่มือพี่น้องได้ตัวนี้ หางโกงพอดีเลยรับลม
โกงรับลม
นี่แหล้วเนาะเพิ่นลงห้องเมืองใน YouTube อยู่หยังในโทรศัพท์เนาะ
ร้อยสี่สิบ
ห้าสิบสาม
สี่ร้อยห้าสิบสามคะแนน สำหรับทีมงาน ทองภักดีนะครับ มือนี้สุดยอดมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ สี่ร้อยห้าสิบสามมาดิ